สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมให้เพื่อนๆดูนะครับให้ดู กระจกนะครับ กระจกที่ผมสั่งมานะครับ ก็เลย เห็น ในคลิปนะครับ ในคลิปในโซเชียลมีหลายคนเขา ทำดูนะครับ แบบนี้นะเขาว่า ประหยัดนะครับ เป็นการประหยัดไก่ <laughs> ประหยัดไก่ที่ไว้เป็นตัวล่อนะครับ ก็เลยเอามาลองดูไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูเล่นๆนะครับ ก็ทำเล่นๆนะครับ ทำจริงๆนะครับ ถ้ามันใช้ได้ <laughs> ไม่ใช่ทำเล่นๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ ที่เท่าที่ดูนะครับ รู้สึกว่ามันจะ มันแล้วแต่ไก่นะครับ เพราะไก่บางตัวก็ก็ไม่เล่นกระจกนะครับ ไม่ส่องกระจกนะครับ ไก่บางตัวก็ส่องครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าถ้าเราใช้ไก่ล่อนะครับ ข้างในก็น่าจะน่าจะดีกว่ากระจกนะครับ ผมว่านะครับ อันนี้ก็ ก็ดูนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ละคนนะครับ แต่ผมลองทำดูแล้วครับ มันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ เท่าที่ดูนะครับ มันต้องแล้วแต่ตัวไก่ด้วยนะครับพูดถึงนะครับ เพราะไก่บางตัวก็โอเคอยู่นะครับ แต่ไก่บางตัวก็เมินนะครับ เมินกระจกนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมนี่ครับนี่ผมใช้กระจกห้าแผ่นนะครับ เห็นบางคลิปก็เขาใช้หกนะครับ บางทีก็ใช้สี่แต่ส่วนมากที่เขาลงน่าจะเป็นหกแผ่นนะครับ แต่ผมลดเหลือห้าแผ่นนะครับ สั่งมาหกแต่ทำไปแล้วรู้สึกว่ามัน มันทรงมันไม่ได้ <laughs> ก็เลยก็เลยเอาออกนะครับ เหลือห้าแผ่นก็ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับท่านไหนที่อยากแนะนำนะครับ หรือท่านไหนที่คิดนะครับว่าดีหรือไม่ดีก็ ก็บอกด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนที่จะดู เอาไปใช้ต่อครับ ไปดัดแปลงต่อก็ได้ครับ อันนี้ก็ทำมาให้ดูนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามและก็รับชมด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่า คิดว่าส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องรอดูไก่ตัวอื่นนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกนะครับ ว่าไก่ตัวอื่นจะมี กระจกสามารถทำให้ไก่ตัวอื่น มีผลกับกระจกหรือเปล่านะครับผม อันนี้นะ เห็นไหมครับ ถ้า ถ้าเป็นไก่ตัวล่อข้างในนี่มันน่าจะ น่าจะดีนะครับ เป็นการออกกำลังกายไก่นะครับ อันนี้ถ้าเป็นกระจกบางตัวก็ ก็เล่นกับกระจกนะครับ แต่บางตัวก็ไม่เล่นนะครับ ก็รอดูนะครับ รอดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันคืบหน้ากว่านี้ หรือถ้ามันดีกว่านี้นะ จะเอาลงมาให้ดูนะครับ อาจจะมีสักตัวนะครับ ที่ว่ามัน มันวิ่งเพรียวๆนะครับ ที่มันวิ่ง กับกระจกนะครับ สำหรับตัวนี้น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ ต้องใช้ไก่ล่อนะครับตัวนี้ พักแล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะลองทำนำตัวใหม่นะครับ ไก่ตัวใหม่มาลองกับกระจกนะครับ นี่เท่าที่สังเกตดูก็ยังไม่โอเคนะครับผม